Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ.
มาหาอาจารย์ได้เลย
ใครที่เอาปัจจัยปักในไม้เสา เอาไปปักที่บายศรีได้นะครับ ลุกไปเลยครับผม
Devaseṭṭho ca devapuññato, ete cattāro devatā mahādevā, buddhavasanā dhammavasanā saṅghavasanā, buddha
มีแต่แบงค์สีแดงนะครับ ที่ทำการถวายสักการะนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปนั่งสถานที่เดิมนะครับ จะได้นำพาการกล่าวถวายเครื่องสักการะนะครับ
มีเงินไหลนองทองไหลมา มั่งมีศรีสุข ภูตผีปีศาจ สิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกราย เดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีชัย นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนฝันได้เงินแสน ตื่นมามีเงินล้าน วิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือน จะไปประกอบธุรกิจการงาน สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ ปราศจากอุปสรรคภยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวล ใครที่เสี่ยงโชคแล้ว ให้มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
Saṅghavasanā, buddhagāravatā, dhammagāravatā, saṅghagāravatā. Sabbarogā vinassanti. Buddhatejena dhammatejena saṅghatejena iddhatejena. Khantiyo patiyātīpati brāhmaṇo atha pañcamahorattaṃ buddho pasati te māraṃ bhajaṃ dānaṃ.
วิดีโอคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ต้องบอกว่าอึ้งทึ่งถูกใจจริงๆครับ มีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา จึงถ่ายภาพมาฝากทุกท่าน สวยงามมากและศักดิ์สิทธิ์มากๆ อันนี้ผมถามแถวนี้เลยนะ เห็นหลายท่านมาไหว้นะครับ ก็ยังมีท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับแหมสวยงามและก็เป็นสิริเป็นมงคลมากๆนะครับ มาไหว้พระแล้วก็ชื่นใจมาเกิดปาฏิหาริย์สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมาปลื้มปิติใจมากๆ เหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัว และเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ รู้สึกว่าร่างกายวูบวาบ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 สักครู่หนึ่งแหมนี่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 เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถ้าจะจริงของท่านครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกว่านี่คือปาฏิหาริย์ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ
ขอเจ้าที่ไว้ 15 นาทีลง